สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลอกสติกเกอร์ให้ดูกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ หาของง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ บัตรแข็งและคัตเตอร์นะคะ แกะสติกเกอร์ออกจากกล่องแล้ววางในที่เรียบๆนะคะ จากนั้นใช้บัตรแข็งช่วยรีดค่ะ เพื่อให้สติกเกอร์มีความเรียบขึ้นนะคะ เอามาดูในส่วนที่ยับๆนะคะ ลูกค้าจะกังวลว่าตรงนี้จะติดได้ไหมจริงๆเราติดได้นะคะ วางลงกับพื้นแล้วนะคะ ใช้คัตเตอร์นะคะ ช่วยแงะสติกเกอร์ค่ะ เพราะสติกเกอร์บางทีเขาจะมีความเหนียว พอมีความเหนียวแล้วเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับพื้นสำหรับใครที่ได้ไปแล้วงัดไม่ออกนะคะ ใช้คัตเตอร์ช่วยได้ค่ะ ตอนลอกลูกค้าระวังพวกลมด้วยนะคะ เพราะจะทำให้สติกเกอร์ปลิวติดกันและสุดท้ายก็จะเสียค่ะ ตอนลอกก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ ลอกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาดูว่าสติกเกอร์ไม่มีความเสียหายอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าสามารถนำไปติดได้เลยค่ะ